สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่องบิงซูซูไก่ทอด
นี่เราไปอยู่คนละที่นะคะ เพราะมันไม่อยู่
นะคะ
เราช่องอีก
โอเคค่ะ เข้ามาได้แล้วค่ะ ทำอะไรตุก ไปกันค่ะ เริ่มเข้ากันกี่ เลเวลเราน้อยหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่บ่ไร
ไม่แต่ว่าเราเราไม่ได้เก่งที่ เลเวลเราเก่งที่ฝีมือนะคะ พี่เราเลเวลประมาณห้าสิบเท่าไหร่นี่แหละ แต่โคตรเก่งอ่ะทุกคน
ก็จริงนะคะเขาโตแล้ว
แต่แต่แต่เราลากหัวเป็นแค่นั้นเองนะคะ
แต่เราลากหัวไม่เป็นนะคะ ทุกคนก็รอมันเข้าเกม
เราก็พูดดังๆเลยนะคะเกม Free Fire ไม่ได้
เข้ามาแล้วค่ะทุกคน เข้ามาได้แล้วค่ะ งั้นเราจะเริ่มกัน เราต้องรอพี่เรา ด้วยนะคะรอพี่เรา อืมต้องรอพี่เราเชิญมานะคะ แต่ที่รู้ว่าเราเป็นเคลลี่ เคลลี่นะ เคลลี่ ใครชอบเคลลี่มากคะบอกมาค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
Let's warm up.
เคลลี่สวยมากค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ นะคะพี่เราเชิญมา ไปดูที่เราค่ะ แต่จะโชว์ท่าแมวให้ดู ไม่เอาเลยไม่เอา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 สีพี่ดี
เอาสีสีตาเดียว
ก็ได้สีสีตาเดียวก็ได้ นะ
ไม่รู้ไม่
ที่พูดอย่างนั้นนะเพราะว่าไม่ชอบเล่นสีสี แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ช่อง บิงซูไก่ทอดจะไม่ ทำให้เสียชื่อแน่นอนค่ะ
เราไม่ได้เล่นเกมอะไร
โอเค
เดี๋ยวคน
โอเคค่ะทุกคน นะคะ โอเคค่ะทุกคน อันนี้ตัวชุด
ค่ะเราไม่ได้เล่นนะคะ
ไปค่ะ ตรงนี้ มันค้างหน่อยก็ไม่เป็นไร ถ้ามันค้างหน่อยก็กราบขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษก่อน ตามที่ทุกคนเห็นอะถ้ามันค้าง ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันนะคะ อยู่ข้างมา จ้า
First blood.
ข้างบน
ไม่ไม่
Triple kill.
หัวหน้าเขียวเถอะ
ขอขอโทษนะคะพี่ พี่ไม่เก่งไม่เป็นไรค่ะ เราเราไม่เก่ง
อะไรอ่ะ ไหน
ก็คือถ้าใครแพ้อย่างนี้เนี่ยก็ไม่ต้องไปพูดคำหยาบ มันไม่เพราะค่ะ เดี๋ยวโดนจับ
เจอ ไหนในที่เฟซ
ถามว่าการบ้านในนั้นมาทำเสร็จหรือยังวิว แล้วเมื่อไหร่วิวจะทำวิวไปทำให้มันเสร็จแล้ววิวจะเล่นกี่โมงวิวก็เล่นถ้าวิวยังไม่ทำก็อยู่อย่างเงี้ยแล้ววิวก็จะโมโหไง
โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เสร็จไม่เป็นไร ไม่รู้
Double kill.
โอเคนะคะแล้วได้สักพักหนึ่งค่ะ
แล้วแม่บอกมีหลายเล่มไม่ใช่เหรอ
ไม่
โอเคค่ะ เออเอ๊ะไหนที่ ยอดมากเลย กลับกลับกลับ เป็นสิ่งที่ที่สุดยอดมากค่ะ
ทุกคนเห็นเป็นแรงเหมือนเยอะ เขายี่สิบสี่ชั่วโมงของ
โดดออกโดดออกค่ะ โอ๊ย
First blood.
เออ ทำไมเนี่ย
โอ้
มีคนอยู่ข้างบนนะมีคนอยู่ข้างบนเขาจะไหน ตอนนี้ดู สี่ต่อสองสุดยอดมากเลยค่ะ
เลิกเอาวันนี้ไป
สีสีแดงซ่อนแอบค่ะ
ไปเราไม่เก็บไม่ปิดไอ้โทรศัพท์นี่ เอาละ
เออแล้ว และแล้วพี่เราก็กำลังจะโดนนะคะ ก็คือ เราจะจบคลิปในไม่ช้านี้เรียกง่ายๆว่านานๆ โอเค ก็คือพี่เรา
Double kill.
เอ่ม ปืนข้างหลังนี่แจ๊ตามากเลยอ่ะ
อืม เนี่ย
โอ้ต
เร็ว
อุ้ยเจ้าเลยอ่ะกับกับกับ
ช่วยช่วยไม่ถึงมาเล่นถ่ายคลิปให้ค่ะ
Double kill.
นี่มันก็มันไม่เหมือนถ่ายคลิปนะ
รับของหน่อย
ก็
โอเคค่ะทุกคน ครั้งนี้เราชนะนะคะ คนตัดสินก็
รับยัง รับแล้วรับให้แล้วเนี่ย
ค่าได้สองตัวนะทุกคน
เรากำลังจะจัดการ
เอ้ยอ่ะเล่นให้ก่อนได้ไหม
จัดการเขา เร็วๆค่ะ
ดับเครื่องไปเลยได้ไหมวะดับเครื่องไปเลยแล้วกัน
โอเค เราจะไม่
ไปละ
เร็ว
ซี ยู ฮาเก
เราต้องมีตัวล่อค่ะ
มันทำแล้วมันเสร็จแล้วมันจะไปไหนก็ได้ไปบิวไม่ทำอะไรสักอย่างมันจะไอ้นี่ได้ยังไง
เราต้องหลบ เราต้องโดดขึ้น ถ้าเราไม่โดด
First blood.
อืม
Double kill.
คุณใช้ไม่ชุบชีวิตตัวเองเหรอ
ฮะ
มากันทีนั้นน่ะ
ก็ ก็มียา
อ๋อต้องการใช้ชีวิตตัวเองเหรอ
โอเคนะคะ มีเสียงตกใจนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ
ก็ซื้อที่แบบนี้มีตังค์นะ
ไม่มีตังค์อะตังค์หมด ใช่ซื้อให้ตัวเอง ตังค์หมดแล้ว
เรียนเรื่อง
เราเล่นนะเนี่ย ตังค์มันเยอะ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราต้องแอบแอบเก็บ แอบกำแอบแอบแอบกำ
อ่ะอยู่ปหนึ่ง
เป็นนะ ไม่ได้ไปนี้ค่ะไม่ได้ถูกไป
First blood.
ติดเอง ไป
Double kill.
เด็ก
Double kill.
บายบายค่ะทุกคน ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ